ช่วยดูเด็กด้วยนะคะ
โอ้โห
น้องเพิ่มนักเรียนชั้น
โอ้โห
อืม
นี่ที่พักแถวนี้ก็แทบจะอยู่กันไม่ได้เนี่ยน้องไบรท์
ใช่ค่ะ
ก็ต้องปล่อยก่อนกลับก่อนถึงเวลาเนี่ยนะฮะ
ควัน
โอ้โหอ่ะฟังเสียงดูหน่อยครับ โอ้โห
ของตัวเองแล้วลงมา
นั่นแหละฮะ
มันเป็นพื้นที่ป่ากกนะคะหญ้าแห้งอากาศร้อน
เยอะครับช่วงนี้นะฮะไฟไหม้ อย่างบ่อขยะเทศบาลโคกตูมที่ลพบุรีก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาบนเนื้อที่กว่า10 ไร่เป็นบ่อขยะ เจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงเข้าไปดับไฟ ก็ควบคุมเอาไว้ได้อย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับเพราะดีครับน้องไบร์ทคือสักบ่าย 2:30 เกิดไฟไหม้
อืม
เป็นบ่อขยะเทศบาลตำบลโคกตูมอยู่ในเขตเมืองลพบุรีอยู่ในหุบเขาริมถนนสายโคกตูมพระพุทธ เจ้าหน้าที่ก็ระดมรถน้ำเข้าไปดับไฟเนี่ยนะครับเป็นบ่อขยะที่ปลัดเทศบาลตำบลโคกตูมบอกนะครับว่าเป็นบ่อขยะฝังกลบ แต่ระยะหลังมีโรงงานมาขอซื้อเพื่อเป็นเชื้อเพลิงในโรงงานเทศบาลก็ไม่ได้ฝังกลบขายขยะให้โรงงานแทน แต่ช่วงหนึ่งโรงงานไม่มารับขยะนานทำให้เกิดไฟไหม้ขึ้น จากนี้เป็นต้นไปก็ต้องหาทางบริหารจัดการเนี่ยนะครับจนกระทั่งช่วงเย็นเกือบ 6 โมงเย็นก็ดับได้เนี่ยน้องไบรท์
ใช่ค่ะสถานการณ์ก็คลี่คลายนะคะ ดับไฟได้หมดแล้วแล้วก็ยังเอารถเทศบาล2คันซึ่งเป็นรถดับเพลิงเนี่ยค่ะคอยฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้ตลอดเวลานะคะกลัวไฟปะทุขึ้นมาอีก
6:30 น.ครับเดี๋ยวเรากลับมาว่ากันต่อช่วงหน้าเรื่องเล่าเช้านี้ครับ